สวัสดีครับ แนวทางหวยฮานอยของช่องอีสานร้อยแปดพันเก้า ประจำวันที่ 16 กันยายน 2564 มื้อนี้มีหวยใหญ่ออกครับ หวยรัฐบาลไทย ก่อนอื่นก็ขอบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามครับ บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ มื้อวานนี้เขาเจาะวิ่งรูดครับ เจาะแตก 3 ตัว 2 ตัวครับ ทำแฮตทริกอีกแล้วครับ เข้ามาถึง 3 น้อยเลยครับ เฮงเฮงเฮงครับ นี่แหละครับ มื้อวานนี่ให้วิ่งรูด 8 กับ 9 เนาะครับ ก็ให้ตัวกันหรือตัวระวังครับ ตัวระวังให้ 56 ครับ ผมก็เน้นอยู่ 56 เด้อครับ ก็มา 56 ถึง 2 น้อยเลยครับ 6556 น้อยพิเศษกับน้อยปกติ 3 ตัวก็ 965 ครับ ครับ มาตามต่อมื้อนี้ครับ วันที่ 16 กันยายน มื้อนี้ให้เด่น 5 ครับ เด่น 5 กับ 6 ครับ วิ่งรูด 5 6 ครับ ฟันตัวเดียวฟัน 5 ครับ ฟันตัวเดียวฟัน 5 ครับ ระวังเบิ้ลครับ 55 ช่วงนี้บ่ค่อยเบิ้ลครับ ครับ 55 ครับ ครับ แนวทาง 2 ตัวเจาะครับ แนวทาง 2 ตัวเจาะที่แอดให้ก็มี 51 53 54 56 58 61 67 68 ครับ ครับ แนวทาง 3 ตัวครับ บัดนี้แนวทาง 3 ตัวที่แอดให้ก็มี 556 567 835 638 615 ครับ ตัวระวังครับ หรือว่าตัวกันครับ 134 ครับ 1334 ตัวกันก็เน้น 34 นี่แหละครับ ครับ หวยก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับ เบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณ ใส่เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆ หรือว่ามีเลขมักก็ค่อยจัดครับ อันนี้เป็นเลขทักษะครับ ถ้ามักก็จัดไปได้ทั้งไทยทั้งลาวเด้อครับ มื้อนี้ผมก็เฮ็ดหวยรัฐบาลไทยก็เฮ็ดไว้แล้วครับ ไปเบิ่งแหน่เด้อครับ ครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี เฮงๆ ปังๆ สวัสดีครับ